จะเริ่มซื้ออสังหานะคะ การกู้สินเชื่อก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะคะ ก่อนจะเป็นหนี้มาฟังคลิปดีๆ กับวิธีเริ่มต้นในการกู้อสังหากันค่ะ สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
สวัสดีค่ะนิดนะคะจาก Wealthiness Estate ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาคุยประเด็นที่ทุกคนสนใจนะคะ เรื่องของการกู้เงินเพื่อซื้ออสังหานะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปค่ะว่าการกู้เงินในปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็น game of loan เลย คือยอด
ค่ะ
reject สูงมากๆ เพราะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีเรื่องเครดิตของคนที่จะกู้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้บางทีติดเครดิตกับติดโควิดอะไรจะติดก่อนกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราเลยอยากจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการกู้เงินเพื่อให้คนที่อยากจะซื้ออสังหาสามารถเตรียมตัวก่อนกู้เงินได้สำหรับมือใหม่หรือคนที่กำลังจะคิดจะกู้ซื้ออสังหามาฟังกันค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีวิธีการอะไรบ้าง อย่างแรกค่ะ ก่อนที่จะไปกู้ซื้ออสังหาเนี่ยต้องดูอะไรคะ
ค่ะ ค่ะอย่างแรกนะคะก็คือดูว่าวงเงินที่เราจะสามารถกู้สินเชื่อกับธนาคารเนี่ยค่ะได้ประมาณเท่าไหร่ค่ะพี่จิ๊บค่ะก็จะดูง่ายๆก็คือเรื่องของรายได้แล้วก็ภาระหนี้แล้วกันนะคะบางท่านเนี่ยภาระหนี้ก็ค่อนข้างสูงนะคะบางทีหักลบกันแล้วบางทีตัวของธนาคารนะคะเขาอาจจะไม่อนุมัติก็ได้นะคะหรือบางคนมีภาระหนี้ส่วนหนึ่งแต่ที่เหลือเนี่ยก็ยังสามารถกู้สินเชื่อได้อยู่นะคะเราก็ต้องมาคำนวณคร่าวๆว่าทางแบงก์แต่ละแบงก์เนี่ยจะให้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะศักยภาพในการกู้นะคะ สิ่งที่ธนาคารจะดูอย่างแรกนะคะ คือเรื่องของสลิปเงินเดือนนะคะ มีแสดงรายได้ชัดเจน มีการเสียภาษีชัดเจนนะคะ
ใช่ค่ะ
การกู้เงินจะค่อนข้างง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของเครดิตค่ะ ว่าเครดิตเนี่ยดีหรือเปล่า
ค่ะ
หรือภาระหนี้ที่นิดพูดเมื่อสักครู่นะคะว่า การกู้รถ การเป็นหนี้บัตรเครดิตมีผลต่อการกู้สินเชื่อใครที่มีหนี้พวกนี้อยู่นะคะ ก็ระมัดระวังการใช้เงินที่ดีถ้าเกิดมีหนี้แต่จ่ายตรงเวลาก็โอเค
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณใช้เต็มวงเงินทุกใบ
ค่ะ
อันนี้แบงก์ก็เริ่มพิจารณาแล้วค่ะว่าจะปล่อยสินเชื่อให้หรือเปล่านะคะ รวมถึงเรื่องของศักยภาพของบริษัทที่เราทำงาน
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะบางทีเนี่ยบริษัทเปิดมาไม่นานนะคะแล้วลูกค้าอะบอกว่าเนี่ยผมอะเคยทำงานที่นี้มาแล้วย้ายมาเนี่ยประมาณแค่ประมาณ3เดือนแต่ทำไมถึง
คือ อ่าฮะ
reject ครับอะไรเงี้ยทั้งที่อายุงานผม2ปีแล้วนะ
อืม
ก็คือว่า1บริษัทที่ลูกค้าทำงานณปัจจุบันเนี้ยค่ะเขาเพิ่งเปิดใหม่งบการเงินของบริษัทเนี่ยยังไม่ได้ส่ง
อืม อืม
ทางธนาคารเขาก็จะดูไปอีกว่า ต่อไปเนี่ยจะมีเงินจ่ายพนักงานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
มันก็มีความเสี่ยง
ใช่ค่ะเขาก็เป็นความเสี่ยงของธนาคารค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะปล่อยวงเงินกู้ให้มีภาระหนี้ไม่เกินประมาณ 30-40% ของรายได้นะคะ
ประมาณ10ถึง40% ค่ะ
คือมีความเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งนะ คือตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอย่างเช่นล้านละพัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนเข้าใจว่า อ๋อ ฉันเงินเดือน 20,000 บาท
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติล้านละพันเนี่ยสามารถกู้ได้ถึง
ค่ะ
8 ล้านเพราะผ่อนได้ 8,000 อันนี้ไม่ใช่นะคะเขามองเรื่องภาระหนี้สูงสุดเมื่อพ้นโปรโมชั่นไปแล้วนะคะ
8 ล้าน ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะอย่างที่สองนะคะที่ควรจะต้องรู้เนี่ยก็คือเรามี เงินสดเนี่ยค่ะประมาณเท่าไหร่นะคะเพราะว่าในการซื้ออสังหาเนี่ยค่ะบางครั้งนะคะเราไม่ได้สามารถกู้ได้เต็มวงเงินด้วยนะคะค่ะ
อือฮึ ค่าใช้จ่ายอสังหานะคะไม่ได้หลักพันนะคะมีหลักแสนหลักหมื่นนะคะค่าจดจำนองค่าโอนหรือค่าตกแต่งนะคะรวมถึงประกันนู่นนี่นั่นต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นควรจะมีเงินสดสำรองอย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
5-10% ของราคาอสังหาก็จะดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อย่างที่3นะคะพอเรารู้แล้วว่าเราเนี่ยสามารถกู้ได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็หาทรัพย์ดีๆนะคะในการยื่นสินเชื่อแล้วกันค่ะสมมุติเรารู้แล้วว่าเราจะได้3ล้านเนี่ยเราก็ดูสักราคาประมาณ2.5 ล้านถึง3ล้านแล้วกันนะคะไว้เปรียบเทียบว่าเราจะซื้อที่ไหนนะคะ
อืม
อย่างน้อยเราก็ต้อง survey
อืม
ก่อนว่าโอเคอันนี้ถ้าสมมุติเราดูไว้ลงทุนเราก็จะต้องดูว่าปล่อยเช่าได้ประมาณเท่าไหร่นะคะยอดผ่อนคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ละกันค่ะแล้วก็ค่าเช่าเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่แต่ถ้าดูไว้อยู่เองอย่างน้อยหนึ่งเรื่องการเดินทางแล้วกันนะคะพี่จิ๊บมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญณปัจจุบันนี้แล้วกันค่ะ
อืม โอเค คือจิ๊บอะสังเกตไหมว่าจะกู้อสังหาจิ๊บเอาเรื่องของศักยภาพในการกู้เงินสดมาก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
หลายๆคนนะตั้งว่างบประมาณที่อยากจะซื้อเท่าไหร่ก่อน พอไปดูอสังหา มาหมดแล้วจะซื้อปรากฏว่าศักยภาพกู้ไม่ได้สองเงินสดมีสำรองไม่พอในการจ่ายส่วนต่าง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเสียเวลาในการไปดูอสังหาที่มันเหมาะสมกับตัวเราเอง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแนะนำคือเอาเรื่องของเครดิตเรื่องของศักยภาพในการกู้เงินเงินเก็บเนี่ยไปก่อนแล้วค่อยเลือกว่าจะไปดูที่ไหนบ้างเพื่อให้มันสอดคล้องกันนะคะสำหรับมือใหม่ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการในการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำให้ลดเวลาในการไปดูอสังหาได้เยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ4นะคะเป็นเรื่องของการเตรียมเอกสารค่ะพี่จี๊บค่ะ
อ่า
ถ้าเป็นแบ่งเป็น2อย่างนี้แล้วกันนะคะสำหรับผู้มีรายได้ประจำที่เป็นพนักงานเงินเดือนค่ะ
อือฮึ
กับ2เป็นเจ้าของกิจการนะคะพนักงานเงินเดือนเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายเลยค่ะเอกสารอาจจะไม่ต้องเท่ากับทางเจ้าของกิจการนะคะ
ค่ะ เจ้าของกิจการอืม
ก็เป็นพวกตัวหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ภาษีที่เสียแล้วกันค่ะ แล้วก็ใช่เอกสารแสดงภาษีนะคะแล้วก็เป็นสลิปเงินเดือนนะคะ
เอกสารแสดงภาษีค่ะ
ทางแบงก์เขาจะขอสักอย่างน้อยประมาณ6เดือนละกันค่ะเพื่อที่จะมาพิจารณานะคะส่วน2เป็นเอกสารของทางเจ้าของกิจการทางแบงก์เนี่ยเขาอาจจะดูค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะอาจจะมีเรื่องของเอกสารแสดงรายได้นะคะของแต่ละเดือนนะคะ
เจ้าของกิจการอืม
เอกสารแสดงการเสียภาษีแต่ละเดือนและก็งบการเงินค่ะงบการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะเขาจะดูเรื่องของรายได้นะคะแต่ละเดือนเป็นยังไงหรือว่าภาษีที่เสียแต่ละปีเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็รายได้กำไรนะคะ
อืม อือฮึ
ว่าได้เท่าไหร่
เจ้าของกิจการนอกจากนั้นค่ะถ้าเกิดตอนเนี้ยที่ฮิตมากเลยนะก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์และเอกสารการเสียภาษีหรือการออเดอร์สินค้าเนี่ยไม่ชัดเจนเนี่ยการพิจารณาก็ถูกชะลอไปเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ยกเว้นว่าคุณทำยังไงก็ได้ให้แบงค์รู้สึกว่าคุณเนี่ย มีเงินมากพอในการที่จะชำระหนี้มีหลักประกันที่มากพอหรือมีหน้าร้านมีเว็บไซต์มียอดออเดอร์มีบิลอะไรก็แล้วแต่แสดงรายได้ให้เขาอย่างชัดเจนนะคะแต่ถ้าให้สรุปง่ายๆว่าพนักงานประจำกับเจ้าของกิจการตอนนี้เจ้าของกิจการกู้ได้ยากมากนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะอาชีพที่มีความเสี่ยงนะคะหลายๆอาชีพตอนนี้ก็ ต้องบอกเลยว่าทำใจในการปล่อยกู้หรือถ้ากู้เนี่ยอาจจะกู้ได้ไม่ 100% อาจจะได้แค่ประมาณ 60-70% ก็ต้องเตรียมเงินสดในการซื้ออสังหาอยู่ดีนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะอย่างสุดท้ายนะคะอย่างที่5ค่ะเลือกแบงค์เพื่อเปรียบเทียบแล้วกันนะคะการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็จะง่ายๆแล้วกันค่ะถ้าลูกค้าเนี่ยได้ ทรัพย์มาแล้วที่เราต้องการนะคะเลือกดอกเบี้ยสัก3แบงค์แล้วกันค่ะในการส่งเอกสารนะคะเพราะจะได้ดอกเบี้ยที่ดีที่สุดแล้วกันค่ะพี่จิ๊บ
คือการเลือกดอกเบี้ยเนี่ยมันจะมาหลังละกันต้องพูดงี้คือการที่ยื่นไป3แบงค์นะ
ใช่ค่ะ
แบงค์แต่ละแบงค์มีเกณฑ์ในการพิจารณาไม่เหมือนกันเอกสารเหมือนกันเป๊ะนะซีล็อกมา3ชุดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยื่นไป3แบงค์ผลอนุมัติมาอาจจะมีแบงค์ที่ไม่อนุมัติเลย2 อนุมัติ
ค่ะ
80% อีกแบงค์หนึ่งอนุมัติ 100%
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ละวงเงินไม่เหมือนกันพอได้เรื่องวงเงินมาแล้วสิ่งที่มาดูต่อก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
ใช่ค่ะ
แบงค์ที่ให้วงเงินกู้สูงอาจจะดอกเบี้ยสูงกว่าแต่ได้วงเงินสูงไงแต่ถ้าบางแบงค์ให้วงเงินน้อยกว่าเช่น 80% แต่ได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่าก็จะเป็นทางเลือกให้กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะยื่นประมาณ3แบงค์แล้วดู
ค่ะ
character แบงค์นิดนึงว่า
ค่ะ
แบงค์ไหนปล่อยเจ้าของกิจการได้
ใช
แบงค์ไหนปล่อ่ย ประกอบอาชีพพนักงานประจำหรือมีสวัสดิการ
ใช่ค่ะ
ใครที่มีสวัสดิการของที่ลองเช็คที่ ฝ่าย HR ดูนะคะว่า
ใช่ค่ะ
บริษัทเรามีสวัสดิการกับแบงค์ไหนยื่นแบงค์นั้นก็จะได้ทั้งดอกเบี้ยถูกได้เรื่องความรวดเร็วในการกู้สินเชื่อด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็สุดท้ายแล้วค่ะการเลือกอสังหานะคะเป็นเรื่องรองสิ่งที่เป็นเรื่องหลักของการซื้ออสังหาตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของเครดิตนะคะและวิธีการกู้เงินมากกว่านะคะถ้าใครไม่มีเงินสดเนี่ยก็เตรียมตัวไว้ตั้งแต่วันนี้นะคะและถ้าใครสนใจที่จะซื้ออสังหาปรึกษาการซื้ออสังหานะคะก็สามารถติดต่อตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะจิ๊บเองคุณนิดแล้วก็ทีมงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
Wealthiness Estate ยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับคลิปหน้าค่ะจิ๊บจะมาพูดเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ค่ะ
และเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาโปรโมชั่นดีๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพจและ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ